พี่พูดก๋วยเตี๋ยวเป็ดไหม
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากลับมาถึงห้องยาแล้วนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวเป็ด
เดี๋ยวจะ present เอ้ยแนะนำน้องๆห้องยา น้องใหม่ห้องยานะคะ มีแต่น่ารักน่ารักเลย
อุ้ยจริง
คนแรกนะคะ คนแรก คนแรกไก่ไก่ค่ะไก่ ไก่ อันนี้ชื่ออะไรนะคะ ชื่อ
ชื่อโอแซค่ะ
ชื่อโอแช
โอแซโอแซ
โอเซ โอเซแปลว่า
จากชื่อไก่งวง
วัว อันนี้
ชื่อไก่งวง
คนที่สองชื่ออะไรนะคะ ชื่อ
ชื่ออย่างวะ กระปุกชื่อกระปุกค่ะ
<laughs> อันนี้น้องใหม่นะคะมาจากบสสยะลาค่ะนุ่นๆค่ะกำลังจัดยาอยู่คนนี้
บ่คือเลย
น้องลิซี่ค่ะ
น้องลิซซี่ น้องคนนี้ล่ะคะ
โอ้เต็มจอบ่เห็นบ่เห็นบ่เห็น
น้องคนนี้ชื่ออะไรนะคะ
อ่ะแม่อย่างไรอีบอ
น้องคนนี้ชื่ออะไรนะคะ น้องคะ
บอก
เสือเขาบ่ต้องทำภาพบ่ต้องเบิ่ง
บอก เร็วเร็ว
บอก
เอาตอนหน้ามาเริ่มจะบอ้วน เร็วเร็ว เร็วชื่ออะไรครับ
ไปทายครับ
เพทายเหรอครับ นะคะอันนี้สวยที่สุดประจำห้องยานะคะ อันนี้เป็นอะไรนะ เป็นอะไรดี
เป็นขวัญใจ
ไปแปลเมืองอื่น
ส่วนน้องคนนี้นะคะกำลังเล่นเกมค่ะ ชื่ออะไรนะคะ น้องคนนี้ เป็นรุ่นพี่ของน้องมสสยาลาเมื่อกี้นะคะสองคนนั้น
ไม่ไม่ไม่สวย
อันนี้ชื่ออะไรนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเอาใหม่ดีๆเอาดีๆลุกขึ้นดีๆลุกขึ้นดีๆ
โอ้ยบวมจัง
เอาชื่ออะไรนะคะ นั่งดีๆสินั่งดีๆเออนั่งดีๆทำหน้าสวยๆค่ะ
ชื่อจิ๊บค่ะ
ก็เดี๋ยวนะคะ อันนี้ห้องยาอันนี้พี่น้องใหม่พี่น้องใหม่ อันนี้
หญิงยับแล้ว
เมื่อคืนนี้ใครก็ไม่รู้นะคะกำลังนั่งทำงานอย่างเคร่งเครียดเดี๋ยวโดนด่านะคะเดี๋ยวไปก่อนนะคะ ไปหาพี่ปิงกันแป๊บนึง พี่น้องใหม่ พี่น้องใหม่เร็วๆไม่ได้ไม่ได้ ขาดพี่ไม่ได้นี่ใครนะคะ ใคร
ชื่อพี่ปิงครับ
พี่ปิงนะคะ พี่เภสัชมาใหม่นะคะ อันนี้ชื่อพี่อะไรนะคะ อันนี้พี่อะไรเนี่ย
พี่ปิ๋ม
พี่ปิ่มนะคะ อยู่ห้องยานะคะ น่ารักที่สุด พี่สาวคนสวยค่ะ
โอ้ย
นะกลับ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 ออกไปข้างนอก บรรยากาศห้องยานะคะ
นั่งเก้าอี้ถึงว่าอยู่นี่ นั่งเก้าอี้แล้วก็
ค่ะ ก็
ไม่เลยเหรอ
แนะนำให้รู้จักอะไรนะเขาเรียกเจ้าหน้าที่รพลลมเก่านะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ